โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ตั้งอยู่ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,020 คน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 105 คน บริหารงานโดยนายบำรุงศักดิ์ บุรสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนดังนี้ 1. จัดการเรียนรู้เพื่อสร้างนักเรียนเป็นนวัตกร 2. จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3. จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาเท่าเทียมผู้อื่น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จึงได้มีการขอสนับสนุนงบประมาณการสร้างอาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ 3 ชั้น จากกระทรวงศึกษาธิการ ตามการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 งบผูกพันปีงบประมาณ 2567 ถึง 2569 งบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างตามแผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ โครงการโรงเรียนคุณภาพ กิจกรรมการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนคุณภาพชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง วงเงิน 49,624,000 บาท และหาผู้รับจ้างก่อสร้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้ห้างหุ้นส่วนจำกัด ปัทมพรคอนสตรัคชั่น เป็นผู้รับจ้างในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ 3 ชั้น ด้วยวงเงินตามสัญญามูลค่า 47,490,000 บาท โดยเริ่มทำงานวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2569 รวมระยะเวลา 460 วัน แบ่งงวดงานออกเป็น 14 งวด และผู้รับจ้างสามารถดำเนินงานตามงวดงานที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุเป้าหมาย นอกจากการดำเนินงานก่อสร้างที่เป็นไปตามแผนแล้ว โรงเรียนยังได้แต่งตั้งคณะทำงานและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด ประกอบด้วย คณะกรรมการกำหนดราคากลาง คณะกรรมการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ โดยการกำกับติดตามของนางวิภารัตน์ กันทมา รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนางพิทยาภรณ์ บุรสิทธิ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ กรรมการผู้คุมงาน คณะผู้ตรวจรับงาน ทั้งนี้การดำเนินงานทั้งหมดอยู่ภายใต้การกำกับติดตามของนายณรงค์ชัยโชคอรุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวิทยาปริสาวงศ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ภายใต้การกำกับของนายบำรุงศักดิ์บุรสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยอาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ 3 ชั้น ประกอบไปด้วย ชั้นที่ 1 เป็นใต้ถุนโล่ง เหมาะสำหรับทำกิจกรรมรูปแบบ Active Learning แก่นักเรียนได้อย่างหลากหลายประเภท ชั้นที่ 2 มีห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้อง และห้องสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติม 2 ห้อง รวมเป็น 10 ห้อง โดยแบ่งเป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์จำนวน 4 ห้อง ห้องศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคล เพื่อความเป็นเลิศจำนวน 1 ห้อง ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 3 ห้อง และห้องสำหรับการเรียนรู้เพิ่มเติม 2 ห้อง ประกอบไปด้วย ห้องศูนย์การเรียนรู้ เดป้า ยังเมเกอร์สเปซ และห้องสตูดิโอสำหรับการเรียนรู้ด้านดิจิทัลยุคใหม่ และชั้นที่ 3 เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ พร้อมระบบปรับอากาศและเวทีมาตรฐาน สามารถรองรับจำนวนผู้ใช้งานขั้นต่ำได้มากถึง 840 ถึง 1,000 คน และนี่คืออาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษ 3 ชั้น โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ของชาวแม่เสรียง โรงเรียนพร้อมที่จะนำพาผู้เรียนก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้ มุ่งมั่น พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณค่ะ